เราต้องการสร้างเด็กให้มีสมรรถนะที่จำเป็น ที่จะดำรงชีวิตในโลกอนาคตได้อย่างมีความสุข เขาจะมีความสุขกับงานไหม เขาจะรักไหม เขาจะอยู่รอดได้ไหม เพราะว่าถ้าเราเชื่อว่าถ้าเขาได้ทำงานที่เขารัก ทำงานที่เขาถนัด การทำงานนั้นไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร เขาจะสามารถฝ่าฟัน และเขาก็จะมีความสุขไปตลอดชีวิต
การพัฒนาการศึกษาก็ถือว่าเป็นหัวข้อสำคัญอีกหัวข้อหนึ่งของการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติหรือ Sustainable Development Goals เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงในเมืองไทยบ้านเราแล้วในเรื่องของทักษะการใช้ชีวิตเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องมีการเรียนการสอนในโรงเรียนเช่นเดียวกัน วันนี้เราก็เลยมาอยู่ที่นี่ครับโรงเรียนสุจิปุลินะครับที่เขาบอกว่าเป็นโรงเรียนแนวคิดใหม่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองโดยการนำเอาทฤษฎีของการเป็นผู้นำนะครับ Seven Habits แล้วก็รวมไปถึง Leader in Me มาผสมผสานในหลักสูตรการเรียนการสอนแต่จะเป็นยังไงนั้นต้องมาติดตามในบุรินทร์เจอนี่ตอนนี้กันครับ
เจอนั่นเจอโน่นเจอนี่เจออะไรดีๆก็คิดถึงเธอภูเขาทะเลกว้างใหญ่จะสวยแค่ไหนก็ไม่สวยเท่า
บอกความรู้สึกหนึ่งว่าเราเรียนรู้อะไรบ้างจากการเป็น Lighthouse
ได้เป็นต้นแบบให้คนอื่นทำตามครับ
ได้เรียนรู้การเป็นภาวะผู้นำเพราะว่าเราเป็นต้นแบบให้เขาแล้วเขาก็ทำตามแล้วเรามีจิตใจอาสาบ้างนะคะ
ความกล้าหาญเพราะว่ามีกิจกรรมด้วยค่ะ แล้วก็ผสมกับการเรียนรู้
ได้ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆค่ะ ได้หากิจกรรมอะไรให้น้องๆได้ทำอะไรที่มีประโยชน์อะค่ะ
สุจิปุลิเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องของหัวใจนักปราชญ์เอ้ยดูชื่อโบราณโบราณเลย แต่แนวคิดของการสร้างโรงเรียนที่นี่คือของเก่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าล้าสมัย แล้วของใหม่อ่ะไม่ได้แปลว่ามันจะดีไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นสุจิปุลิคือการนำแนวคิดดีๆจากอดีตอะค่ะมาต่อยอดด้วยแนวคิดใหม่ที่มีความเป็นสากลที่เป็น universal มากขึ้น ก็จะทำให้เราได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าแล้วเหมาะสมกับช่วงเวลามากกว่า
อืม
ค่ะ โดยจริงๆสุของเราเนี่ยมาจากสุตะคือการสอนให้ฟัง
ครับ
ฟังอย่างเข้าอกเข้าใจ เราฟังอย่างไร ฟังแล้วไม่พอนะ ต้องจินตะด้วยนะ คือคิดด้วยนะ ว่าสามารถทำอะไรได้ ปุคือปุจฉา เป็นเรื่องของการ talking speaking เราจะ communicate คนอื่นอย่างไรให้เข้าใจ สุดท้ายเนี่ยเป็นเป็นลิมาจากลิขิต หรือเป็นการบันทึกเรื่องราว
ครับ
การจดทำยังไงที่จะเข้าใจได้มากที่สุด โดยใช้รูปแบบที่หลากหลาย
เห็นว่าเราก็ได้นำเอาแนวคิดอย่างแนวคิดการเป็นผู้นำการพัฒนาผู้นำอย่าง Seven Habits ของ Stephen Covey เนี่ยเอามาประยุกต์ใช้ในโรงเรียนด้วย
Seven Habits เป็นแนวทางในการพัฒนาอุปนิสัยของเด็กให้เกิดขึ้น แล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเด็กได้พัฒนาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยจะทำให้เขามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตได้ การสอนที่เนี่ยค่ะเราไม่ได้เน้นแค่ให้ครูสอน Seven Habits แต่เราเริ่มต้นจากครู Lead with Seven Habits ก่อนคือเป็นต้นแบบของตัวเองก่อน
อืม เพราะมันเป็นอุปนิสัยเนาะทั้งเจ็ดอย่างเนี่ยจริงๆแล้วคุณครูก็ต้อง
ใช่ค่ะ
มีอุปนิสัยทั้งเจ็ดอย่างนี้อยู่ในตัวของคุณครูอยู่แล้ว
ใช่ คือครูต้องต้องพัฒนาตัวเองก่อน เด็กมักจะเรียนรู้จากสิ่งที่ครูไม่ได้สอนเสมอ แต่เรียนรู้จากสิ่งที่ครูเป็น
หลักสูตรหรือคอร์สเนี่ยเราคิดเองหรือเจ้าของลิขสิทธิ์เขามีโมเดลมาให้เรา
ผู้รับลิขสิทธิ์ในประเทศไทยคือบริษัทแพ็คลีมค่ะ
ครับ
ซึ่งแพ็คลีมก็จะมีหนังสือเรียนเป็นชุด เราเรียกว่าเป็นคู่มือในการเรียนการสอนของ Seven Habits ในคู่มือนี้ค่ะ โรงเรียนอาจจะสามารถแบบต่อยอดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องได้เพราะฉะนั้นพอเราเอามาสอนปุ๊บก็จะมีหลักการที่เป็นกลางๆในขณะเดียวกันโรงเรียนก็เติมกิจกรรมที่คิดว่าเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนลงไป
อืม ครับ
ก็จะมีแบบผู้เชี่ยวชาญจากทางบริษัทแพ็คลีมเนี่ยค่ะเข้ามาเป็นไกด์มาโค้ชมาช่วยคอยสนับสนุนเพิ่มเติมให้ว่าเราโรงเรียนต้องพัฒนาต่อยอดยังไงได้บ้างเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและต่อเนื่องคือทำได้จริงแล้วสามารถต่อยอดได้ในอนาคตด้วยระบบเนี่ยค่ะไม่ได้ทำเฉพาะแค่ครูกับนักเรียน
อืม ครับ
แต่เรายังแบบไปถึงผู้ปกครองด้วยเพราะฉะนั้นเราจะมีการทำงานร่วมกันกับผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดมีการ
อืม
training ผู้ปกครองเรื่องของหลักสูตร The Leader in Me
อ๋อต้องต้องเทรนผู้ปกครองด้วย
ใช่ค่ะเพื่อให้เวลาที่เขาแบบกลับไปที่บ้านก็พูดภาษาเดียวกันกับลูกและช่วยเราในการพัฒนาเพราะว่าเรากับผู้ปกครองเป็นพันธมิตรกันในการที่จะดูแลเด็กคนหนึ่งให้เติบโตเวลาเราเราประเมินผลเด็กเนี่ยเราประเมินพัฒนาการ
ครับ ครับ
ไม่ได้ประเมินเพื่อตัดสินว่าเขาได้เกรดอะไรเท่านั้น
เก่งไม่เก่งจากเกรด
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นพอประเมินพัฒนาการปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเด็กทุกคนมีพัฒนาการในตัวเองแต่ในพัฒนาการของเขาก็จะแตกต่างกัน
อ่า ครับ อืม
ในหลายๆมิติเราประเมินลักษณะแบบนั้นด้วยควบคู่กัน
อืมก็คือก็จะได้แจ้งให้ผู้ปกครองได้รู้ด้วยว่าในแต่ละเทอมในแต่ละปีเนี่ยบุตรหลานของเขาเนี่ยได้มีการพัฒนาการในด้านไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะจริงๆก็มีเกรดด้วยเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าเราให้ความสำคัญกับเกรดอะทีหลังแต่เราให้ความสำคัญกับพัฒนาการระหว่างทางของเด็กเนี่ยมากขึ้นสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายและเขาทำได้วิธีการในการได้มาซึ่งความสำเร็จมากกว่าความสำเร็จที่ได้รับ
ครับ อืม ครับ ในระยะยาวจากการเรียนการสอนแบบนี้เนี่ยเราอยากเห็นเยาวชนไทยเป็นยังไงครับ
วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเราเลยอะค่ะเราต้องการสร้างเด็กให้มีสมรรถนะที่จำเป็นที่จะดำรงชีวิตในโลกอนาคตได้อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็น Key Success หรือความสำเร็จของโรงเรียนอะไม่ใช่แค่จบที่นี่แล้วไปสอบต่อเข้าที่ไหนเท่านั้นแต่เรามองไปถึงชีวิตในอนาคตของเขาด้วยว่าถ้าต่อไปเขาจะทำงานเนี่ยเขาจะมีความสุขกับงานไหมเขาจะรักไหมเขาจะอยู่รอดได้ไหมเพราะว่าถ้าเราเชื่อว่าถ้าเขาได้ทำงานที่เขารักทำงานที่เขาถนัดการทำงานนั้นไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเขาจะสามารถฝ่าฟันและเขาก็จะมีความสุขไปตลอดชีวิตดังนั้นเราทำงานกับช่วงชีวิตที่เหลือของเขาหลังจบการศึกษาด้วยไม่ได้ให้เขาจบการศึกษาแค่นั้นค่ะ
อืม ให้เห็นพัฒนาตลอดชีวิตไปเลย
ใช่ค่ะ
เราตั้งใจว่าเราอยากจะเห็นภาพแบบนี้อีกนานไหมครับ สักกี่ปี
ตอนนี้เราก็ประเมินเป็นรายขั้นว่าเด็กทุกคนมีพัฒนาการเพราะเราเชื่อว่า
อืม
ชีวิตต้องเป็นแบบนี้ค่ะ คือการเรียนรู้ไปตลอดชีวิต เราอาจจะมองไม่ได้ว่าเป้าหมายยังยังภาพว่าข้างหน้าว่าเด็กคนนี้จะเป็นอย่างไร แต่เราเชื่อว่าถ้าเด็กเขาพัฒนาไปในแนวนี้ไปเรื่อยๆ อนาคตเขาก็จะทำงานได้อย่างมีความสุขเหมือนกัน
อืม
ถ้าวันนี้เขามีความสุขกับชีวิตในขณะที่เขารู้ว่าจะมีอะไรที่เขาต้องพัฒนาต่อ เขาก็สามารถพัฒนาตัวเองต่อไป เจอความท้าทายในโลกที่มันแปรปรวนแปรผัน เราไม่รู้อนาคตจะเกิดปัญหาอะไรบ้างแต่เขาจะพร้อมที่จะฝ่าฟันทุกปัญหา ปัญหาใหม่ๆที่เขาไม่เคยเจอ เขาก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือลักษณะของการฝึกการเรียนรู้พัฒนาการของเขา เราเน้นที่วิธีการ
ครับขอบคุณคุณแอนมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไงก็ไปกับเธอ